อือหือ
นิ้วตัวมันกรอบดี
อือหือ กินปลาหมึกมันแตกต่างมากับกินไอ้นั่น
ฮะปลาหมึกตีนี่
ปลาหมึก
ปลาหมึก
ตายแล้วไหมฮะมึง
เขาต้องถามว่าปลาหมึกมันเกิดในยุคใด
นี่แล้วเอา
โอ้
เอาถามกันรถ
ถ้า ถ้าเกิดในยุคนี้ปลาปลาหมึกอึดเงีย
แม่นอยู่
ปลาหมึกยุคลุงตู่
โอ้ยผัก
มันจะดมกินเอาคืออันนั้น
อืมหอมมากเลย
กินปลาหมึกมันแตกต่างมากับกินไอ้นั่น
ฮะปลาหมึกตีนี่
ปลาหมึก
ปลาหมึกไม่ใช่
ปลาหมึกอีหยังก็เป็นจังสี่แตกมันอยู่มาหยาขึ้นหลังเต่าซะ
ปลาหมึกบ่มีหัวปลาหมึกหัวขาด
โอ้ยพอมันตายแล้วแม่ฮะมึง
เขาต้องถามว่าปลาหมึกมันเกิดในยุคใด
นี่แล้วเอาเอาถามกันรถ
ถ้า ถ้าเกิดในยุคนี้ปลาปลาหมึกอึดเงีย
แม่นอยู่
ปลาหมึกยุคลุงตู่หัว
เฮ้ยเอาเอาเอาเลยถามด้วย
อ๋อห้วยไทยบ่นั่นสวัสดีครับอู้ลืม
เอา ลืมเบิ่งกล้อง
ลืมให้ลืมเหมือนกัน
กินก่อนเลย
อ้าว
สวดลวดเถอะวะ
สวัสดีครับผมเฮียตั้มหำต่งพ้อกันอีกแล้ว กับเมนูปลาหมึกย่าง
ครับผมสวัสดีครับผมอาจารย์อ๊อดหลอยสีมาพ้อกันอีกแล้วครับมื้อนี้ครับกับบรรยากาศงามๆยามมื้อแลงครับผม
สวัสดีครับผมบุญเติมหน่อยที่นี่ชื่ออื่นนะครับ
หอมแต่น้ำจิ้มหอม
อร่อยมากเลย
นี่
อืม
เอาลุย ฮะ
แล้วก็มี
มา อ่ะ
ปาดอ้าวไหนไหนบอกจะไม่หั่นกันไง
อ่ะแบ่งครึ่งกัน จับ
โอ้เสียอย่างเดียวนะโอ้ย
เอา <laughs> เอา
โอ้ มาได้ขวนเอ้ย
มาพี่น้องกินน้ำกัน
แม่งบัดนี้
ปลาหมึก แบบนี้เลยพี่น้อง อันนี้เขาเอิ้นว่าหมึกกระดองย่าง
เสียงเดียวว่ามีหนวดเนาะ
อืม
เอานี่หนวด
โอ้
<laughs>
ตอนนี้ก็ได้
เอ้ย อืม อืม สุดยอดแล้วครับ
อือหือ
อีหลีฮะ
แซ่บไปหลี
เด็กหน่อยข้าไปเล่นมาเนี่ย อือหือ แซ่บปะ
อืม แซ่บครับ ใครอยู่ไกลมากินน้ำกันนะครับเนี่ย
อือหือ
ย่างหมึกกระดองครับ
มันก็
ขันผู้ใดอยู่ไกลกับขันยากอะไปซื้อมาเฮ็ดกินเบิ่งสูตรนี่แหละครับ
เจ้าหูว่าข่อยมาใส่เนี่ย
ฮะ
หูบ่ว่าข่อยมาใส่
ไผสิหูเนาะบ่ได้ไปน้ำกัน
ข่อยไปใส่เบ็ดหน้าเจ้าเลยมันออกกลางหน้าเจ้า
เอาอีกแล้วฝนกำลังลงมาเนี่ย
อืมมันบืนขึ้น
แต่มันมันสิแพ้จักเที่ยติกันมันน้ำไหลฝนตกก็ไปเอามากินโลด
โอ้ยแสบ
ฝนตกลิ้นน้ำไหลมันบืนขึ้นเฮ็ดจังเลย
อืม
เหมือนแต่มันเอาแม่พันธุ์กูเนี่ย
มันกระดองน้ำจืดนะเนี่ย
อืม
เพิ่งรู้เหมือนกัน
อืม น้ำเค็ม
น้ำเค็มเหรอ
อืม
เออน้ำเค็มอยู่ตรงไหน
อืม
มีเหรอแถวเนี้ย
จานเอาไปสูบมาจากทะเลมาปล่อยไว้สระ
อ๋อที่นั่นบอกใส่ขวดมาใช่ไหม
เจ้าบ่ฮู้หยัง เจียน่ะว่าน้องไปแบ่ง จักของปุ๋ยหนึ่งเป็นน้ำเค็มหรอจ้ะ
ก็เห็นแบบใส่ใส่ขวดมาก็เทใส่ใส่ใส่สระไว้แล้วพวกนี้ก็เป็นน้ำทะเลไป
ห่อนเนาะ ห่อนพี่น้อง
ฮ้อนแล้วมันเอาฝนตกเศร้าไหมครับ
อืม อือหือ
นี่ ต้องพริกเน้นๆเนี่ย
แซ่บด้วยล่ะ
ใช่
เอาปาดแม่จานรถ
เดี๋ยว
บ่
คำหนึ่งโอ้โอ้กัน
เห็นไป ฮะ
หืม
เห็นแล้วบ่
เห็นแล้ว
เออเอานี่กิน อือหือ
โอ้แซ่บทั้งเผ็ดบัดนะ
อือหือ อืม
อ่าชื่นใจ
อืม
นุ่มนี่
อืม
บ่เหนียว
บ่แม่นยางในรถมันสิเหนียวได้ยังไง อือหือ
โอ้เอาเอา
ฝีมืออาจารย์ออดเนี่ยพี่น้อง
เอา
ย่างเป็นใหม่เป็นใหม่อะ แต่ก่อนขายไอ้ใส่กรอกกันวะ
แต่ก่อนก็ปลาหมึกย่างครับ
บ่
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ขายอะไร
หืม
เดี๋ยวนี้ขายเลย
ตอนนี้เศรษฐกิจดี ขายบ้านขายเฮียน
พี่ยังกับขายมัดสมุนนะ เพื่อความอยู่รอด
อืม
เป็นยังไงแน่ลุง
อือหือ
เป็นยังไงแน่ลุง
โอ้ เล่าก็ สำบายดีอยู่หรอว่าเบิ่งข่าวเบิ่งข่าวก็ได้
บ่
อืม มันจะวางได้กัน
ไม่เอา
เบิ่งช่องเดียวกันบ่
อืม
ก็คนละช่องนี่ดูนู่นติดตามลุงพลอยู่
อืม
ไม่รู้เหรอ
บอกให้ต้องป้อมนะ
เอาเหรอ <laughs> แต่ละคน
อืม
สมีหนวดน้ำเนาะ
เออถอดออกพี่น้อง เอา นี่ใส่ข้าวโมโอให้พี่น้องเบิ่งก่อน เอาชิมก่อน
หากินพอกัน
อืม อือหือเอาพี่น้องข้าวโมโอ ดูติ้งติ้ง อือหือ
นี่ พริกจ้า
อือหือ โอ้
เผ็ด
แม่น อือหือ อือหือ
อืม ที่ไหลไข่ยังมาได้ป่ะเนี่ย หาก็ยางตาย
ว่าพี่น้องคำยังไง อือหือ อือหือ อืม หยัง
เอาวะ
อันนึงมันลงไปแล้วอันนึงมันคาอยู่เนี่ย
ว่ามันแค้นเนาะ
ไม่ต้องโอ้ยปาดอย่างงามเลย
มาคันข่อยได้เฮ็ดบ่ต้องห่วงดอก
ว่ามันใส่เครื่อง เครื่องจักร
เหม็นเผ็ดเลยเมื่อกี้แกล้งเผ็ดเฉยๆกันเผ็ดจริง
อือหือ ไม่ตะเกียบด้วยเนี่ย อืม อือหือ อือหือ ห่วย ขึ้นเงียบ
หืม
อ๋อ
กำลังกินเนาะ ถับมาจ้อ
อืม
พอด ตัวเบลล่มเลย
อืม ตัวใหญ่ครับพี่น้อง จานรถหั่น บ่เอานิ้วแล้ว
นิ้วตัวมันกรอบดี
อือหือ มันใหญ่โพด อือหือมาบาทเนี่ย
จับอีกบุญเติม
เอ้า บ่เนี่ย
นั่นละ
อากาศอากาศก็ดีฝนตกเช้าไหมพี่น้อง คึมๆซะนะค่ำเราได้เนี่ย
คำเหล่าคือว่ามืด
ถ้า กำลังมืดวะ บ้านเจ้าเป็นคือบ้านข่อยบ่ ค่ำมามืดรวด
คือกันบ้านอยู่ข่อย
บ่
ขันตะเวนตกดินหรือมืดรถ
บ่ฝนตกน่ะเดือนตากฝนน่ะเปียกได้
อืมแม่นเนาะก็นั่นเพิ่นเพิ่นสิว่าแต่คันฝนตกยาวออกจากบ้าน
มันจะเปียก
อืมมันสิเปียก
บ่
อืมเออเพิ่งรู้เนี่ย ไม่บอกไม่รู้เนี่ย
คันสิออกไปหรือต้องเอาห่มมานำ
อืม นั่งในห่มบัดนี้
อืม
ข่อยนั่งในห่มก็ยังเปียกอยู่
เอองงมากเลย
เปียกแล้วเปียกห่มใหม่เนาะ
บ่แม่นห่มจ้องเฮานี่แหล้ว
ไม่แม่น อืมใช่เอาวางกับพื้นแล้วตั้งในร่มเลย
เออเงาหงายขึ้นแล้วก็ไปนั่งในห่มเนาะ
โอ้ยมันก็แม่น่ะเนาะเฮ็ดจังซั่น ก็เลยตาว่าเฮ็ดจังซั่น
เอ้านึกว่าไปนั่งในห่มมันจังบ่เปียกบ่ฮ้อน
เห็น เห็นแต่ลิงเนี่ย
ฮะ
หักใบไม้เฮ็ดหั่ง
อืม
ฝนตกเนาะ
เออ
มองได้หัวมันลงมาซองเบิ่ง
อืม
บัดเทศแล้วขึ้นไปนั่งตรวจปวดจะทางเทิงพุ่น โอ้ย
<laughs> มันสิมาซองแค่หยัง
ต้องหาหมองหัวเนี่ย
สัวคือเจ้าเนาะ
เนาะเสือปันลิงเขาว่า
<laughs>
ว่ามันสลัดปันลิงน่ะ
โอ้ อิ่มได้กินไปกินมาบัด
อิ่มแล้วก็ก็อิ่มนี่ ฮ้อนก็ฮ้อนเอาเอา
อือหือ
ฝนสิมาอยู่แล้ว
จังแรกก็ตกบ่ อือหือ
ตากล้องจะเฟื่อนน้ำลายไหลแล้ว
อืม
จงมาหาเยอะดอก
เดี๋ยวไปหา ไปหาแซกกล่องพี่น้อง อิ่มแล้ว
ค่อยก็อิ่ม แม่หมุนได้น้ำลงไปกินในสาหุ่น
เหรอ
เมื่อเดี๋ยวมานำ
อืมเส้นเนี้ยฮะ โอ้ขออนุญาตได้พี่น้อง ฮ้อนฝนตกสมัยมันเอ้า นะแบบนี้ อิ่มไป
อิ่มคักแล้วบัดนี้
ตามหลักอิ่มแล้วโบราณเพิ่นมา ต้องให้พรผู้เบิ่ง
แม่นครับ
อ่ะ แน่หน่อยพนมมือขึ้น
อ่า เอาหลวงหลวงพ่อพาว่า
เจ้าได้เป็นหลวงพ่อเออเอา
เอา
เจ้าตัวเป็นหลวงพ่อเจ้าเท่ากว่าหมู่
โอ้ว่าจังไดน้อบัดนี้น้อ
อืม ใส่นี่ทกสสวยเนี่ย
แม่นอยู่ครับ บ่มีหยังสิว่าดอกนอกจากว่าใส่หนี้ธกสซอยข่อยแน่
เอาพี่น้องมื้อนี้ผมกับทีมงานร้อยสี่กับพ่อไว้สำนี้เนาะอิ่มแล้วพี่น้องอันนี้ก็บ่ได้เอาถิงเนาะจงไว้ให้ตากล้อง การกระทำใดว่าจาใดบ่สุภาพผมและทีมงานร้อยสี่ต้องขอโทษขออภัยไว้นำเด้อครับ พฤติกรรมใดบ่เหมาะสมก็อย่าไปจำเอาจำเอาแต่สิ่งดีๆแต่เบิ่งแล้วก็บ่มีสิ่งดีๆจักอย่างเนาะ
แม่น
โดยเฉพาะนั่น
โอ้ขอโทษครับ
เห็นบ่นี่สิ่งแบบนี้อย่าไปเอา
นี่ อืมใช่
บ่ดี
มา
ขอโทษครับ
น่าเกลียดนี่คือกัน
โอ้
หืม
โคตรสักโคก
เจ้าดิ
ฮะ
เจ้าดิ
ผมมีแต่ขี้มูกน้อยไหล เพราะว่ามันร้อนแล้วก็เผ็ด
มา ครับผมบัดนี้ก็อยู่ดีมีแห้งสุผู้สุคนลำลำรวยๆเด้อครับผู้ใดเบิ่งคลิปนี้แล้วก็ให้ลำลำรวยๆสุคนอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ทีมงานร้อยสี่ ขอโทษนะครับ
นาน
หนึ่งกำลังใจหนึ่งวิวคือหนึ่งกำลังใจของพวกเรา
แม่นครับ
หนึ่งไลค์คือหนึ่งกำลังใจของพวกผมครับผู้ใดบ่มักก็ขอโทษขออภัยไว้นำเด้อครับ ก็คือเขาว่าแหละโลกสวย
อืม
ไปใส่
ไปไกลตีน
โอ้บ่
เฮ้ย
โลกสวย
โอเคครับ
ก็ไปอยู่โลกสวยเนาะบ่ได้ไล่เนาะพี่น้องเนาะก็ขอโทษเด้อครับผู้ใดบ่มักส่วนผู้ใดที่มักหรือให้การติดตามก็ขอบคุณหลายๆครับมื้อนี้ก็กล่าวคำว่าเดี๋ยว
โอ้
สวัสดีครับขอโทษนะครับ
มีเสียงแสบนะครับ
ไม่ได้ยินหรอกอันเนี้ย
ครับผม
เล็กดังไม่เบาไป